โดนครับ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 ปากฉีกไหมโอ้โหปากครับฉีก โอ้โหอ้วนตุ๊บๆเลยครับ
ซื้อคันซาดิสไททูวันนี้ แถมเสื้อ แถมหมวก แถมแว่น ซื้อรอ
โดนครับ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 โดนดึงงัดออกมางัดออกมาครับมุดกระชังครับห้ามมุดครับ ห้ามมุดครับโอ้ โหโดนแล้วครับ ปากฉีกไหมโอ้โหปากเกือบฉีก โอ้2 โลกว่าครับกับ3 โลนะครับตัวนี้
กันซาดิส10 20
โอ้โหดูโค้งสวยครับ บายกบซาดิสครับ เป็นไงครับคัน โอ้โหหลุดพอดีปากหลุด ปากหลุดครับ โอเค โอเว่นเบสครับนิวโอเว่นเบส ใหญ่ด้วยครับ โอ้โห ไม่ยอมครับ
อุ้ยใหญ่เว้ย
นี่ครับ ปลาครับ ปลาครับ 3 โลได้โอ้โหมีโดดมีโดด กว่าได้ไหม ออกแล้วครับเอาเสียงล่อมันครับอยู่ใต้ก้อนหิน ครับนิวเว่นเบสนะครับ คัน10 ยี่นะครับ ไททูนะครับ ยกเลย ครับ ไม่มีหลุดครับ ต่อสายดีโอ้โหอ้วนตุ๊กปุ๊กเลยครับ ครับ ไอเสียงล่อมันครับ เสียงจะดังฟุ้งฟริ้งนะครับล่อออกจากป่าครับป่าเล็กๆนะครับ สาย P4 นะครับ แชะครับ ครับ New Owen Bait เห็นไหม โอเค เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งครับดูตัวต่อไปครับ
แต่ถ้าไปทางนู้นไม่น่ารอดยังไงก็ต้องขึ้นเพราะว่าไม่มีที่ให้ลงแล้ว แต่ถ้ามาทางนี้ยังมีโอกาสเลาะ ตกไป
ใช่แล้วใช่ไหมเล่าใช่ไหมเล่า ใช่แล้วนะนะ กับพ่อนะครับโอ้ยใช่ไหมครับโอ้ปากปากโอ้นะนะ
ยกไหมครับ
อันซาดิสนะครับนะนะ
ป้าป่าครับผม
อันซาดิสนะครับโอ้ย ปากปากผมหาข้องอยู่นะครับมาโดนคันซาดิสนะครับเหยื่อ อะไรวะ โอเว่นเบดนะนี่โอเว่นเบดนะครับโจโจ้นะครับเหมือนเดิมตัวนี้ประมาณกิโลตาย
3 โลนะครับผม
ไม่ถึง2 โลพอโอเคครับ
2 โล 2 โลกว่า2 โล 2 โล
เอาไปหมกครับ
เดี๋ยวไปหมวกครับผม